ใครเอาเงิน 1,000 ให้ช้าสุดคนนั้นโดดฮอโดดฮอ
ใครกินแล้วหน้าเปลี่ยนสีเสีย 1,000 ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะ Epic Time ค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ในรายการ ASMR ค่ะเพราะวันนี้นะคะพิมพ์ได้มะม่วงเบาที่แบบเป็นของที่แบบโคตร rare ของประเทศไทย ไม่ใช่ของภาคกลางคือหากินยากมากเดี๋ยว
ทับทิม ให้พูดนิดนึง
ไม่เอาอ่ะพูดว่าสวัสดี
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะมะม่วงเบานะคะ ก็คือจะหายากมากอันนี้คือพิมพ์ได้มาจากเบตงภาคใต้ใต้สุดแดนสยามเลยทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาชวนทีมงานแข่งกิน ASMR แบบหน้านิ่งกันเพราะว่ามะม่วงเบาเนี่ยมันเปรี้ยวมากค่ะทุกคนอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูทีมงานกันนะคะทุกคนเอ้ยแต่วันนี้นะคะ เรามีกติกาจะเล่นกันด้วยก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมีการลงโทษผู้แพ้แล้วก็ให้รางวัลกับผู้ชนะโดยการ
ให้พูดบ้าง
<laughs> ก็ได้
คือจะบอกว่าถ้าเราไปชวนทีมงานเนี่ยมันไม่ยอมเล่นหรอกง่ายๆเพราะว่าอันเนี้ยคือเราต้องให้คนเล่นคนละ1,000จริงๆป่ะซึ่งถ้าเราขอประมาณว่าไม่เอาผมไม่มีเงินใช่ป่ะแต่เขามีเทคนิคครับทีมดูไว้
ยังไง
ถือกล้อง
อ๋อคือทุกคนค่ะคือภานุกำลังจะบอกว่าภานุจะไปขอเงินทีมงานมาคนละอันเอ้ย
คนละพันเพื่อมาเล่นเกมนี้เพราะคนชนะจะได้เงินทั้งหมด
มาคนละพันเพื่อ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะถ่าย ASMR กันกินมะม่วงเปรี้ยวแข่งกันที่เก็บคนละ 1,000 บาทค่าเล่นเล่นไหมไม่เล่น ใครเอาเงิน 1,000 ให้กูช้าสุดคนนั้นโดดฮอโดดฮอ ไม่กู
ไปไหน
ใครช้าสุดให้โดดฮอของจริงไอ้แชมป์รอด 1,000 ใครช้าสุด โอ๊ก
ทีมช้าหรือเปล่า
มา
ตาล
ผมวิ่งทะลุมาเลย อ้าวก็ช่าง มึงเตรียมตัวโดดฮอคลิปต่อไป
ผมวิ่งมาเลย
โดดฮอแบบไม่ใส่ชูชีพ ใครเข้าห้องช้านั้นโดดฮออีก นี่นะครับขอดีๆไม่ให้จากนั้นครับเราจัดโต๊ะทีมงานจัดโต๊ะ
จัดโต๊ะจัดโต๊ะ
และตอนนี้ครับเราก็มาทำอุปกรณ์กันเลยครับ
มาทำอุปกรณ์
เอ้ยทำน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มทำน้ำจิ้มกับปอกมะม่วงฮะเดี๋ยวผมเป็นคนทำน้ำจิ้มคือตอนนี้เรามีน้ำจิ้มนี้แล้วนะฮะคือซื้อมาเองอันนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มกะปิหวานนะฮะนี่แล้วเนี่ยก็เขาเรียกว่าพริกเกลือนะฮะแล้วก็อันเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าน้ำปลาหวานฮะส่วนอันเนี้ยครับยังไม่มีครับหาซื้อไม่ได้เลยต้องทำเองครับเขาเรียกว่าน้ำกะปิแห้งครับนี่
น้ำกะปิแห้ง
เขาเรียกว่าอะไร
กะปิแห้ง
ตักน้ำออกเป็นกะปิแห้งครับผมนะเดี๋ยวผมทำกะปิแห้งก่อนนี้ครับ
เดี๋ยวเขาทำให้ไหม
ไม่เขาทำเอง
น่าจะยังไม่มีใครอยากตายแล้วทำ
เริ่มจากการทำน้ำจิ้มก่อน โอเคเพื่อนโทษที
อืม จริงเหรอ ไม่โอเค ไม่โอเค เราจะมาเริ่มหั่นมะม่วงกันนะคะ มะม่วงจากเบตงทุกคน จากนั้นเราจะเอาเมล็ดมันออกนะคะตรงกลาง ได้มาแล้ว เดี๋ยวจะหั่นแบบ The Flash ให้ดู พร้อมนะ 1 2 3
มันตัดต่อเลย
ตัดต่อไง
นี่ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาเริ่มกันแล้วค่ะ กติกาง่ายมาก คือภานุจะเอาตังค์ที่เก็บจากทุกคนเมื่อกี้ค่ะ นี่จะเป็นทั้งการทำโทษสำหรับคนที่แพ้และเป็นเงินรางวัลสำหรับคนที่ชนะ หมายความว่าถ้าสมมติใครกินแล้วหน้าเปลี่ยนสี แสดงอาการเปรี้ยวหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันไม่นิ่งเสีย 1,000 ค่ะ ส่วนคนที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายจะได้เงินรางวัลไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7,000 บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการโอน้อยออกแล้วผัดเรียงไปทีละคน
ใครออกก่อนคือ
เล่นก่อนเลย
แรกโอน้อยออก
ดำเท่าไหร่
ดำสอง
ดำโอ้ ยังยียังยาวปากกระเป๋ายิงชุบนี่ชนะก่อนเหรอ
แพ้ดิ
คนที่สองคนที่สอง
นี่
ออก
ขาว
อุ้ยขาวไปจุบเลย3 4เฮ้ย3 4 ออก 5
5
6พี่6โอเค
6 7
7คนแรกน้องตาลเริ่มค่ะ
กระตุกใช่
อันนี้ทีเด็ดทีเด็ด คนต่อไปเอกภานุค่ะ
No no no
ทำเองกินเอง
เยอะไป
เดี๋ยวเขาป้อน เฮ้ยคิวเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
อาโน
ไม่ผ่านแล้ว ยิ่งแหกยิ่งเปรี้ยวนะพี่
มาดูน้ำตากูเห็นไหม เห็นไหม เปรี้ยวโคตรๆนวดกินมะนาวตกรอบใช่ไหม
เสีย 1,000
ไปแล้ว
อุ้ย
<laughs> โอเคกูไม่น่าท้าเขาเล่นเลย
ปรากฏว่า โอ้โห น้ำตาเริ่มคลอ อะไร ขออันนี้หน่อยหนึ่งได้ไหมอะ มาแล้ว พี่ขออันนี้นิดนึง ขออันนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึงพี่ ขอร้อง
ตายตกรอบตกรอบไป
คนต่อไปทีมเองนะคะ เดี๋ยวหาว่าชิ้นเล็กเดี๋ยว
ชนะแล้วชนะแล้วโอเค
เอา
นิ่งนิ่งยัง
โอเค
ไม่ได้เลยโอ้
คนต่อไปน้องโอ๊คค่ะ
มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะมะม่วงหรือกะปิ
อันนี้เปรี้ยวหรือเค็ม เคี้ยวเร็วเคี้ยวเร็วเอจะมาแล้ว ทำหน้านกกระจอกเทศกันหมดเลย หน้ายู
อี
ไปไปตกรอบแล้วไปไปตกรอบแล้ว
โอเค มาใครผ่านเข้ารอบยกมือครับ โอเคที่เหลือออกไปครับพี่ออกด้วยครับ
เอานุนั่งดู
อ๋อนั่งดูลืมเจ้าของรายการลืม4 คนนะครับเดี๋ยวผมจะคนป้อนใครก่อนครับเริ่มเลย
โอเคมา เดี๋ยว ชิ้นเดียว ชิ้น
เดี๋ยว
กินทั้งลูกเลยไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่จิ้มเหรอ
ห้ามนะนี่
โอเคผ่านไป
โอ้โห
เบอร์เกอร์ ผมแพ้แล้ว
ไปไปไป
อือหือ
นี่ เปรี้ยวไหม
น้ำตาไหลอะ น้ำตาไหล
อ๋อ
น้ำตาไหล
โอ้โห รอบนี้เข้ารอบ2คนครับเดี๋ยวไปดูรอบชิงชนะเลิศว่าใครจะเป็นผู้ชนะ รอบสุดท้ายครับเป็นรอบที่ยิ่งใหญ่ เอาไปเก็บทีมงาน ไม่ใช้แล้วครับ
โอ้โห
กินทั้งลูกเลยครับพี่ใช่ครับ อเลงกูซิงเริ่มครับ
โอ้ย จัดโดนอะไรอ่ะ
ไม่หรอ
ไม่รู้อ่ะ
เออไม่ได้
อ้าวคุณนายโยผู้ชนะคือทับทิม
มันฝาดเหรอหรืออะไร
เปลือก ใกล้ๆเปลือกหรืออะไรตรงอ่อนๆนะพี่
เม็ดไง
อร่อยไป
สำหรับผู้ชนะครับก็ ขอ500
ไม่ได้ไม่เอาพานุแกล้งเขาพานุไม่ช่วยเขา
โอเคครับทับทิมก็เป็นผู้ชนะเลิศหน้านิ่งเปรี้ยวแล้วฮะทุกคน
เอามะม่วงมาให้เขากิน
ฮะยังกินอีกเหรอ
เออ
ฮะ
ทั้งหมดที่เราเล่นมานะคะก็คืออุบายแต่ว่าจริงๆแล้วแค่อยากกินค่ะทุกคนอันนี้คือ ASMR ของจริงตอนนี้นะคะ ทุกคนดู ว้าว น้ำปลาหวาน อร่อยมาก แซ่บมากถ้าจิ้มอันเนี้ยหน้าน่าจะไปอยู่ ฮานุเขามีอะไรจะให้ชิมเขาพบสูตรใหม่มาโคตรอร่อย เขาป้อน
เปรี้ยวกว่าเดิมอีกเยอะครับเปิด
มันอร่อยมากเลยพานุอันเนี้ย
นะ แต่กล้องมึงก็ถ่ายนั่นแหละคลิปนานแล้ว2 ชั่วโมงมั้งไปเถอะไปเถอะเจอกันคลิปหน้ากด subscribe นะเด้อเจอกัน